Running, I forgot how fine you are, but I didn't forget to give you a call. I was just busy with, oh, shut up, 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 shut up, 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 up. Such a dumb, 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 dummy. It's almost funny. Got the lips of an angel, got the eyes of a beast, got the hands of a helper, got me weak to my knees. If you would ask me long ago, already knew you were poison. Yet I felt like a domino when you showed up.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับลิก้าและอมยิ้มทริปอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะลิก้าอยู่กับน้องฟอนค่ะ
เย้สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงวันนี้มาถ่ายกับอมยิ้มทริปครั้งแรกเลย
สนุกมากค่ะ แล้วก็อยากให้ดูรูปมาก รูปสวยมากเลยค่ะ
ใช่ เป็นคนสวยไงถ่ายออกมายังไงก็สวย
<laughs>
ใช่แล้ว แล้ววันนี้นะคะเราถ่ายกันทั้งหมด3เซตด้วยกันฟอนชอบเซตไหนมากที่สุด
อุ๊ยถ้าให้เลือกชอบว่าเซตไหนแบบเลือกไม่ได้เลยอะคือจริงๆแบบทุกเซตอะมันสวยเพราะมันถ่ายคนละมุมและอารมณ์มันแบบคนละอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆชอบทุกเซตเลย
อ่ะ อือฮะอือฮะ อ่า ชอบทุกเซตใช่ไหมรอดูนะคะเดี๋ยวเราลงรูปในเพจอมยิ้มทิพย์แน่นอนเข้าไปดูเข้าไปกดไลค์กดแชร์ได้อ่ะแล้วนะคะตอนนี้ฟอนทำอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้เหรอคะหลักๆเลยคือทำธุรกิจค่ะฟอนมีหุ้นธุรกิจกับเพื่อนค่ะรีสอร์ทอยู่ที่เกาะลันตานะคะแล้วก็
อ่า อื
เล่นหุ้น
ม อ่า
เล่นหุ้นด้วยแล้วก็มีถ่ายงานถ่ายแบบเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยค่ะ
อาหา อ่า เป็นแบบว่าผู้หญิงที่มากความสามารถจริงๆนะคะก็เข้าไปติดตามน้องได้นะคะความสวยความน่ารักของนางก็จะอยู่ในนั้นนะคะอ่ะถ้าสำหรับใครที่พลาดทริปนี้นะคะก็รอทริปต่อไปของน้องได้เลยและอมยิ้มทริปของเรานะคะก็ยังมีทริปสาวๆสวยๆอีกเยอะมากเลยนะคะเข้าไปดูในเพจของเราได้เลยค่ะแล้วก็มาถ่ายรูปด้วยกันนะ
แล้วก็ก่อนจะจากไปนะคะฝากพี่ๆนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
It's almost funny. The way he believes in his own lies, or the way he believes that my doubts won't rise. Oh, shut up, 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 shut up, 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 up. Such a dumb, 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 dummy. It's almost funny. It's almost funny. Although I call myself.